คนสี่คน
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ใน
ว่าทุกคนวันนี้พวกเราจะมา
เล่น Grandma's Sus Birthday นะทุกคน
ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยใครใคร
เรามีคนแย่งอ่ะออก
ใครแย่งอ่ะ ออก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 ทีนี้ออก
ทีนี้ลุกขึ้น
มีคนแย่งอ่ะ
ใช่ไม่ใช่พี่ฉันใช่ไหมไม่ฉันลบไปแล้วฉันไม่มี
ไม่ใช่ อะไร
ฉันฉันเพื่อนฉันคือพี่ฉันเอง
เออเออไม่ใช่หรอกเขาเขาจะเล่นกันอ่ะ
ดูดีมี plushie มีตุ๊กตาตรงนี้ด้วย ไปกันแล้ว มานั่งแล้ว
ไปแล้วเข้าเร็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 วเออเคนี่เคนี่เห็นไหมเขาแย่งเลยอ่ะ ไม่คนนี้เขาแย่งเลยอ่ะ
โอ้โห
เคนี่อยู่เฉยๆทำไมอ่ะ
ฉันคุยกับแม่ฉัน
ก็เขาแย่งแล้วไง เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอให้คินี่คุยกับแม่คินี่เสร็จก่อนแล้วค่อยนี่
เออ
มันไม่เข้าที่
เขาคุยกันเสร็จยัง
แล้วคงลุกขึ้นโอเคแล้วคงกระโดดหน่อยแล้วคงกระโดดหน่อยนี่แล้วคงอยู่นี่
อ่ะมาเร็ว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 แค่นี้นั่งตรงนั้นแค่นี้ <laughs> โอเคโอเค
คราวนี้ทุกคนไม่ต้องเข้าไปไหนนะเดี๋ยวไม่ได้เล่นฉันรักพี่ฉันฉันรำคาญ
เออเออเออ
บอกพี่ฉันด้วยเออรำคาญโคตรเลย
โอเคมาเข้ากันแล้ว Grandma Crazy Bird
ไม่ Grandma's Sus Birthday เกมนี้มัน inspiration จาก Real Street Dad นะเนี่ย
เออใช่หน้าก็เหมือนนะ
ซึ่งก็สนุกอะนะ Real Street Dad อะ
ใช่
แต่ว่าเนื้อเรื่องของ Real Street Dad คือเวอร์ไปแล้วนะ
จริง มา อุ้ยข่าว
Welcome back to M L G News.
บอก
ยินดีต้อนรับสู่ M L G News ทุกคนเงียบๆก่อนฟังข่าว
Today, we have breaking news.
วันนี้เรามี breaking news เรามีข่าว
Today is rapper Lil Granny's birthday.
วันนี้ทุก คน วันนี้ rapper วันนี้ rapper Little Granny นั้น วันเกิด ของ rapper Little Granny ทุกคนเงียบๆเลยนะ
Wish her a happy birthday, she's sixty-eight years old.
ข่าวพูดอยู่ ขอให้ยายของเออขอ
ใช่
Happy Birthday นะ พวกเขา หกสิบแปด ปี
อุ้ย
อ่ะโอ้ยยายเป็น rapper ด้วยอะ Little
เอ อแรปเปอร์อะ
Grandma โอ้ไม่ มันคือวันเกิดของ Grandma เราลืม
เออวันเกิด
Grandma น่าจะโกรธนะที่เรา
ไม่ได้ทำอะไร
Grandma น่าจะโกรธนะที่เราลืมวันเกิดของ Grandma
ทำไมพวกเรามีเอือ
สามจุดเก้า Robux สามสิบเก้า Robux
ไปเถอะทุกคน
สามสิบเก้า Robux
มีคนโทรมา
เกมคืออะไร
อ๋อทุกคนคิดป่าวว่า grandma น่าจะโกรธอ่ะ
เก้า
ทุกคนคิดป่าวว่า grandma น่าจะโกรธเพราะว่าเราลืมวันเกิดอ่ะ
เออจริง
ควรไปรับโทรศัพท์ก่อนไหมอ่ะ
โอ้
เออไปรับกันเถอะ
เดี๋ยวนะโทรศัพท์อยู่ไหนเหมือนคุณยายโทรมานะ
หมายถึงคุณยายกลับมาเหรอ ไม่ใช่คุณยายตื่น
ไม่คุณยายโทรมา
ตรงนี้ตรงนี้
โอ๊ย
เราอยู่คนละบ้านกับคุณยาย
ตรงนี้ตรงที่มันมีแจ้งเตือน
คุณยายน่าจะโกรธที่เราลืมวันเกิดของคุณยายนะ
ฮัลโหลค่ะคุณยาย
Yo lil grandson.
ว่าไง little grandson
ว่าไงหลานเอ้ย
I'm coming to your place since it's my sixty-eighth birthday.
เรานั้นกำลังจะมาที่ของเธอ เพราะว่ามันคือวันเกิด หกสิบแปด ของฉัน
See you soon, lil bro.
เจอเธออีกไม่นานนะ little bro
คุณยายสั่นคุณยายสั่น
โอเคพอต้องเตรียมพร้อมแล้ว
คุณยายคือแบบแข็งแรงเวอร์ไป
คุณยายคือแบบน่ากลัวเวอร์
หน้าตาแรปปิ้งมากแรปปิ้ง
มีจริงด้วยอันนี้
ก็ยายเพราะเป็นแรปเปอร์ไง โอเคปะเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับวันเกิดคุณยายไปแล้ว
เออพวกเราต้องรีบเอาอะไรให้คุณยายดีเบอร์เกอร์ปะรัว
ไปไปที่ร้านไปที่ร้านแล้ว
สะดวกซื้อก่อนไหม
ไปเออไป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 ร้านสะดวกซื้อโอเคเปิดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วนั่นไงร้านสะดวกซื้อรีบไปเร็วเห็นปุ่มวิ่งปะกดวิ่ง
อ๋อก่อนจะไม่มีมันต้องเสียโรบัค
ทุกคนเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นะ
ไม่ ฉันไม่นะ
ทุกคนเดี๋ยวเรานั่งรอหน้าร้านนะ
พวก พวกเรา ต้องซื้อซื้ออะไรดีอ่ะเราซื้อนมเราต้องซื้อนมแล้วก็ดูซิอันต่อไปไข่ไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเคแล้วก็อันสุดท้ายเอ่อหมวกปาร์ตี้
บอกให้ไปเบิร์ดคุณมาไงทุกคนจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
จ่ายตังค์จ่ายตังค์เร็วจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ทุกคนเสร็จยังเร็วๆ
จ่ายตังค์ตรงไหนอ๋ออ๋อ
ทุกคนมาเร็วกลับบ้านกันได้แล้วทุกคนเสร็จแล้วทุกคนสองชิ้นเสร็จแล้ว
ไปไปไป ไปพวกเราเสียเงินไปสามร้อยบาทโคตรแพงเลยเนาะ
When the teacher is giving a lecture, there are always some students who like to lie on their desks and daydream, with some even directly lying down to sleep.
<laughs> ตลกอ่ะ
Auxiliary desk.
ว้าวอะไรอีกอะ
ปิดประตูก่อน
<laughs>
ทุกคนทำเค้กกันเร็ว
เออ เสียงละ
ช่วยด้วย
อ๋อทำเค้กเร็วทำเค้กเร็วเอาหมวกปาร์ตี้เอาใส่เข้าไปด้วย อุ้ยได้เค้กแล้ว
Little Granny น่าจะชอบนะ
เออใช่
Happy Birthday ใส่เค้กอะ
Little Granny
เออไม่รู้ดิ
เรานั้นต้องเอ่อทำให้ที่นี่ดูเหมือนปาร์ตี้นั้นเนี่ย
เราใส่หมวก Happy Birthday ไหม
เออใช่ ก็คือพวกเราต้องทำอะไรนะ
เดี๋ยวคุณยายมา คุณยายอยู่ไหนอะ
ไม่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับวันเกิดก่อน อย่าลืมนะเราต้องตกแต่งที่ด้วย
โอเค มา เราต้องตกแต่งอะไรอ่ะ
เรา ฉันเข้าไปในปล่องไฟได้อะ
อ๋อ พวกเราต้องไป เออเอาภาพโซนิกออกเหรอ
ไหนปล่องไฟ
เออใช่ เอาภาพโซนิกออกจริงด้วย
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนได้ไง โอ้ my god เซ็กมากมากเลยอะดูสิ
จริง sigma มากเลยอ่ะ sigma มากเมอะ
Happy birthday เลย
<laughs>
ติดอันนั้น
sigma
โอเคเสร็จแล้ว
มาก
เราเสร็จแล้ว
กิก้าแชร์อ่ะ ปิดประตูแล้วปิดประตู ปิดประตูสิ
เข้าไปในไฟได้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำคนดูนี่
มีความลับเปล่าเดี๋ยวเราขอไปเออเออตกใจโดน jump scare
เฮ้ยยายมา คุณยายมา คุณยายคือแบบ
แม่ทำอะไรอ่ะแม่เต้น
ปิดประตู ปิดประตูเร็ว
แล้วแกรมแกรมม่าไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
นั่นคือเธอเหรอ grandma
เกิดมาไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
Yo.
เดี๋ยว ไม่ก็ที่เราผลักได้เพราะตอนนั้นเรา เดินไปแล้วก็เราก็เผลอผลัก
Is that cake?
grandma ตอนนั้นอะเราเผลอ
เธอจำโดน jump scare ดิ
เออตอนนั้นเรากำลังจะเดินออกไปสำรวจ
มันผลัก grandma ได้อ่ะ grandma ตัวเบามากเลยอ่ะ
เออตอนนั้นเรากำลังจะออกไป เออเอา grandma ออกไป
Sit, let's eat.
แม่มาหยิบเค้กได้แล้วแม่มาเค้กอยู่นี่ ทำอะไรปิดประตู
ออก grandma อยู่นี่ออก grandma อยู่นี่
อย่าเพิ่งอย่ากดนะทุกคนอย่ากดนะทุกคนอย่ากดอย่ากดพา grandma ออกจากบ้านทุกคนช่วยกันแล้ว ช่วยกันพา grandma ออกจากบ้าน
ออ ก
ทุกคนอย่ากดนะพา grandma ออกจากบ้าน grandma ต้องออก
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าใครกดเค้กนะอย่านะ อย่านะ
อย่ากดเค้กนะทุกคน ไม่ก็ถ้าเกิดกดเค้กมันจะ grandma จะ warp ไปที่เดิมพา grandma ออกไปแล้วทุกคน <laughs> พา grandma ออกไปแล้ว
มิวสิกแม่
เฮ้ยพา grandma ไปที่ร้านกันเปล่า
ไป
ทุกคนพา
กดเค้กเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อย่าอย่า
พา grand grandma ติดอะเออกดเค้กไปเลย
เอากดเค้ก กดเค้กอ่ะหนึ่งสองสามมา
Let me post this on my story.
เราจะโพสต์อันนี้ on story post
ได้โป
อุ้ย
the the cake is fire.
That cake was delicious, lil son.
Grandma invisible Grandma เขาโกหก Grandma เขา ตอแหลเนาะใช่
Now, if you don't mind,
ไหม
เอ
I got a
Grandma เขาทำเป็น
อ
concert tonight.
เค้กอร่อยแต่เขาไม่กินอ่ะ
Peace.
โอ้โห Grandma เขากลับบ้านแล้วอะ
เขากลับบ้านเหรอ
Grandma มันเออเขามีคอนเสิร์ตตอนกลางคืน เขามีคอนเสิร์ตตอนกลางคืนแล้วเขาต้องไป
เออใช่เขา เออวันเกิดมันไม่จบง่ายๆหรอกเนาะ
เราจะไปไหมไม่ไปเนาะ
Breaking news.
อะไรอีกแล้วเนี่ย Breaking news
ข่าวทุกคนเงียบๆนะเดี๋ยวเราเออข่าว
Rapper Lil Granny posted about a cake.
Rapper Little Grandma post เกี่ยวกับเค้ก
She mentions, I love this cake so much.
เท่านั้นบอ กว่าเขาชอบเค้กนี้ มาก
ten out of ten.
สิบเต็มสิบ
The person who made this cake lives in Robloxian Road.
คนที่ทำ เค้กในอยู่ใน Roblox R D R D
เราขึ้นข่าวด้วยอ่ะ
เอ่อ Grandma เพราดังเกิน What the heck บ้านเราอยู่บนทีวีอะ Mindy
โอ้ my god
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะมีคนร้อยร้อยคนมาหาพวกเราเนาะใช่ปะ
โอ้ โอ้ my god แล้วคนอีกคนนึงละ เนี่ยใช่นะ
เขาไม่ใช่ เอ ฟ ซี ของเธอหรือเราทีนี้ เขาคือ เอ ฟซี
Hey, I want your famous cake.
ของ Grandma เฮ้เราอยากกิน famous cake ของเธอ ไม่อะ
ไม่อ่ะเธอไม่ หายไปเลย
โอเค เราต้องเตรียมพร้อม เดี๋ยวอีกเป็นพันๆจะมา ไปแล้วไปแล้วไปเอาไม้แล้วไปเอาไม้แล้วทุกคนไปเอาไม้แล้วไปเอาไม้แล้วทุกคน
ไปไปไป
นั่นไงไม้ รีวูดนี่ไงทุกคนขอน้ำมะนาวหน่อยครับมามี
ไม่นะ น้ำไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มาแล้วทุกคน
พูดเวทพูดเวทไหนอะอยู่ไหนอะไม้อะ อ๋อเราไม่ละ
ไม่เราเก็บไปแล้วเราเก็บไปแล้ว สามารถคนสามารถปีนขึ้นหน้าต่างได้เลยนะเนี่ย
อ่า
คนนี้หมดเลย ไม่ขอทำอันนี้
โอเค มีตรงไหนอีกปะ โอ้โห มีรูปภาพอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลย เนี่ยซัดสุดแล้ว แค่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนี่ไงเจอแล้ว
ไป โอเค ท็อป
โอเคเสร็จแล้วชั้นบนเสร็จแล้ว
ครูส โอเคเฮ้ย
เอ้ย ลืมชั้นล่าง
เฮ้ย
อ่ะโอ้ เราไม่รู้ว่าเกมมันบังคับให้เราโง่อะ
อะไรอ่ะเราต้องเสียเงินใช่ไหมเนี่ย
เตรียมพร้อมเราเตรียมพร้อมเอาไม้แบตเร็วเบสบอลเร็ว
ไหนเนี่ย
เบสบอลชั้นบนอะได้แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วได้แล้วเนาะ
ไป
อยู่แล้ว
ต้องเอาไม้มาเรียงกันแล้วก็ได้เบสบอลแล้วก็ทุบเขา เอ่อเอาเบสบอลทุบเขาแล้วเสร็จแล้วก็เอา
อ๋อรู้แล้วก็คือ
พราม
แล้วก็เอาเออเออไม้เข้าไปในไฟแล้วก็เอาเออนั่นไม่ใช่ prime นั่นมัน monster drink อะไรนั่นแหละ อ่ะแล้วก็กินน้ำด้วย แล้วก็เออเอาไม้ป้องกัน
เออลืมไปเลย
เอาไม้ใส่เข้าไปในไฟ อ๋อเอาแบบนี้นะทุกคน ทีนี้เอาไม้ใส่เข้าไฟ เดี๋ยวเราทำลายพวกคนที่อยู่บนหน้าต่างนะโอเคทุกคนทำไมเราไม่ปิดประตูอะคินนี่งงปะ
ไม่มีใครเอาไม้ไป
คินนี่งงปะทำไมประตูไม่ปิดอะ
เราต้องเอาไม้เข้า
เออมิมินดี้ช่วย defend หน่อยช่วย defend หน่อยมินดี้ คินนี่เอาคินนี่เอาไม้เข้าไฟหน่อยคินนี่เอาไม้เข้าไฟ คินนี่เก็บไม้เข้าไฟเลย เดี๋ยวเรากับมินดี้ defend เอง แล้วก็ ถ้า energy น้อยเดี๋ยวเพราะ คินนี่ถ้าเกิดเห็นหลอดเขียวๆไหมถ้าเกิดหลอดเขียวๆใกล้หมดอ่ะก็ไปกินน้ำเครื่องดื่มข้างบนโอเค
เขามาข้างบนป้าไม่เนาะ
เราไปดูข้างบนนี้มินดี้ดูข้างบนนี่
ไม่มี ฉันดูไปดูเมื่อกี้
ลองก่อน อ๋อเออถึงว่าเราจัดการคนข้างล่าง อ๋อเราไม่ได้กดมินดี้จับ
เฮ้ยอย่าแย่งเอาดิ
ไฟจะติดแล้วนะ
อ้ามีคนบ้า
ขอน้ำผึ้งมะนาวหน่อยนะมามีครับ เอ้ยเอาประตูพังหรือว่าอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเอานี้มาป้องกัน
ฉันจะบอก energy อยู่ไหน
ขึ้นขั้นบนอะไปกินน้ำขึ้นไปขั้นบนไปกินน้ำ
กิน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 
เราตาย
โอ้ my
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บาย